การวิจัยเป็นกระบวนการของการศึกษาตัวแปร จะสังเกตได้ว่าการวิจัยทุกเรื่องจะต้องเกี่ยวข้องกับตัวแปรอย่างน้อยที่สุดหนึ่งตัว การคัดเลือกตัวแปรที่น่าสนใจ ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นปัญหาการวิจัย จะต้องอาศัยความรอบรู้ในเนื้อเรื่องที่ศึกษา และแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง การใช้วิจารณญาณในการคัดเลือกตัวแปรมาทำการศึกษา จะต้องทำอย่างมีโครงสร้างและทิศทาง ถ้าอาศัยเพียงสามัญสำนึก ถือว่ายังไม่เพียงพอ ควรมีพื้นฐานของแนวคิดหรือทฤษฎีที่เชื่อถือได้เป็นหลักในการคัดเลือกตัวแปร เพื่อเลือกตัวแปรได้อย่างครอบคลุม ตัวแปรจึงควรมีจำนวนที่เหมาะสม ครอบคลุมกรอบแนวคิดหรือทฤษฎีสำคัญที่ใช้ในการวิจัย แต่ไม่ควรมีตัวแปรมาก จนทำให้การวิจัยมีความสลับซับซ้อนมากเกินความจำเป็น ดังตัวอย่างจากงานวิจัยต่อไปนี้ งานวิจัยเรื่อง ผลของวิธีการสอนและระดับพื้นฐานความรู้เดิม ที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วัตถุประสงค์การวิจัยข้อ 1 เพื่อเปรียบเทียบผลของวิธีการสอนแบบบรรยายกับแบบสัมมนาที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ข้อ 2 เพื่อเปรียบเทียบผลของพื้นฐานความรู้เดิม ระดับสูง กลาง และต่ำ ที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ข้อ 3 เพื่อศึกษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างวิธีการสอนกับระดับพื้นความรู้เดิม ที่มีต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สมมติฐานของการวิจัย ข้อ 1 ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่สอนโดยวิธีบรรยาย น่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนที่สอนโดยวิธีสัมมนา ข้อ 2 ค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่มีระดับพื้นความรู้เดิมในระดับสูง น่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนที่มีระดับพื้นความรู้คณิตศาสตร์เดิมในระดับกลางและต่ำตามลำดับ ข้อ 3 ไม่มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างวิธีการสอนกับระดับพื้นความรู้เดิมต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 การวิจัยในเรื่องนี้ประกอบด้วยตัวแปรสำคัญและตัวคงที่ดังนี้ ตัวคงที่คือระดับชั้นของนักเรียน หมายถึงนักเรียนทุกคนศึกษาอยู่ในระดับชั้นเดียวกันคือชั้นม.1 ตัวแปรในการวิจัย วิธีการสอน กลุ่มนักเรียนที่ศึกษาได้รับวิธีการสอนที่แตกต่างกัน กลุ่มหนึ่งได้รับการสอนแบบบรรยาย อีกกลุ่มหนึ่งได้รับวิธีการสอนแบบสัมมนา ระดับพื้นความรู้เดิม กลุ่มนักเรียนที่ศึกษามีระดับพื้นความรู้เดิมทางคณิตศาสตร์แตกต่างกัน 3 ระดับได้แก่ ระดับสูง กลาง และต่ำ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ นักเรียนแต่ละคนคาดว่าจะมีคะแนนผลการเรียนคณิตศาสตร์ แปรไปต่างกัน เราลองมาพิจารณาการจัดประเภทของตัวแปรตามตัวอย่างจากการวิจัยนี้ วิธีการสอน ระดับพื้นความรู้ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ต่างเป็นตัวแปร ถ้าพิจารณาทิศทางของความสัมพันธ์ระหว่าง วิธีการสอนกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามชื่อเรื่องของการวิจัย น่าจะอยู่ในทิศทางทำนองว่า วิธีการสอนส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ซึ่งตัวแปรอิสระมีผลต่อตัวแปรตาม ค่าหรือคุณลักษณะของตัวแปรอิสระ จึงมีส่วนกำหนดค่าของตัวแปรตาม หรือกล่าวได้ว่าค่าของตัวแปรตาม ผันแปรตามค่าหรือคุณลักษณะของตัวแปรอิสระ ดังนั้น วิธีการสอนและระดับพื้นความรู้เดิม ต่างเป็นตัวแปรอิสระ โดยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเป็นตัวแปรตาม ถ้านำการสอนทั้งสองวิธี ไปทดลองใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ที่มีระดับพื้นความรู้เดิมแตกต่างกัน ทั้งชายและหญิงในโรงเรียนเดียวกัน โดยผู้สอนคนเดียวกัน ตัวแปรอิสระที่สนใจได้แก่ วิธีสอนและระดับพื้นความรู้เดิมของผู้เรียน ตัวคงที่ได้แก่ระดับชั้น โรงเรียน และผู้สอน ส่วนตัวแปรตามได้แก่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งเป็นผลการเรียนที่ถูกวัดหลังจากการสอนได้สิ้นสุดลง เนื่องจากมีสมมติฐานว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนจะสูงต่ำแตกต่างกันเพียงไร เป็นผลเนื่องมาจากวิธีการสอนที่นักเรียนได้รับ และระดับความรู้เดิมที่แตกต่างกันของผู้เรียน นอกจากการจำแนกการวิจัยเป็นประเภทใหญ่ๆตามตัวแปรอิสระและตัวแปรตามแล้ว เพื่อความละเอียดรอบคอบในการวิจัยและการสรุปผลให้มีความตรงภายใน จึงควรพิจารณาตัวแปรต่างๆ ให้มีความรัดกุมยิ่งขึ้น โดยพิจารณาถึงตัวแปรเกิน หรือ extraneous variable เป็นตัวแปรที่สามารถจำแนกเป็นตัวแปรทางกายภาพ เช่น เพศ อายุของผู้เรียน เพศ อายุของผู้สอน ตัวแปรลักษณะสิ่งแวดล้อมได้แก่ ประเภทของโรงเรียน และขนาดของโรงเรียน ส่วนตัวแปรสอดแทรกได้แก่ ทัศนคติต่อการเรียน แรงจูงใจต่อการเรียน รูปแบบการเรียน บรรยากาศทางวิชาการ ความเป็นผู้นำของผู้อำนวยการโรงเรียน จึงจำเป็นต้องควบคุมตัวแปรเกินเหล่านี้ เนื่องจากอาจมีผลต่อตัวแปรตามได้ ขอยกตัวอย่างของการกำหนดตัวแปรในการวิจัยอีกหนึ่งเรื่อง คือผลของการใช้วิธีวงจรการเรียนรู้ในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ ที่มีต่อสัมฤทธิผลและพฤติกรรมการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยเรื่องนี้ประกอบด้วย ตัวแปรจัดกระทำหรือตัวแปรอิสระ คือ วิธีการสอนวิทยาศาสตร์ ประกอบด้วยการสอนโดยใช้วิธีวงจรการเรียนรู้ และการเรียนการสอนแบบปกติ ตัวแปรตามในงานวิจัยเรื่องนี้ผู้วิจัยศึกษา 4 ตัวคือ พฤติกรรมการเรียนวิทยาศาสตร์ มโนทัศน์เกี่ยวกับเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การให้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ส่วนตัวแปรที่ผู้วิจัยควบคุมให้เหมือนกันทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม เพื่อไม่ให้มีอิทธิพลต่อตัวแปรตามมีดังนี้ ระดับความสามารถทางการเรียนวิทยาศาสตร์ของนักเรียนก่อนเรียน เนื้อหาวิชาและจำนวนเรื่องที่ใช้สอนในกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม จะเป็นเนื้อหาเดียวกัน และจำนวนเรื่องเท่ากันตลอดการทดลอง ครูผู้สอน ซึ่งผู้วิจัยเป็นผู้สอนด้วยตนเอง ทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมในทุกระดับชั้น ระยะเวลาที่สอน จำนวนคาบที่ใช้ในการสอน เนื้อหาที่สอนแต่ละคาบ จะเท่ากันทั้งกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุม นอกจากนี้ผู้วิจัยยังควบคุมสิ่งแวดล้อมที่อาจรบกวนบรรยากาศในการจัดการเรียน เช่น เสียงรบกวน มีการจัดการเรียนการสอนในช่วงเช้า เพื่อไม่ให้นักเรียนเกิดความอ่อนล้าจากการเรียนวิชาอื่น จากที่กล่าวมาทั้งหมด จึงสรุปได้ว่า การวิจัยมีจุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระและตัวแปรตาม เพื่อให้ผลการวิจัยมีความถูกต้องแม่นตรงและเชื่อถือได้ จึงต้องมีการควบคุมตัวแปรที่มีผลกระทบต่อข้อสรุปของการวิจัย ด้วยการขจัดตัวแปรเกิน ตัวแปรสอดแทรก ลดความคลาดเคลื่อนต่างๆของการวิจัย อันจะมีผลกระทบต่อข้อสรุปของผลการวิจัยค่ะ